กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฒโน วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง ขอกำลังใจฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เส้นผมบังภูเขา เจ้ารู้ไหม เพราะใครๆไม่อาจรู้เรื่องทั้งหมด ความรู้เราเฝ้าดูรู้กำหนด อาจจะบดบังได้ในใจเรา มีเพื่อนดีที่ชี้ช่องให้เราเห็น สิ่งที่เป็นรีบแก้ไขใจไม่เขลา สิ่งบังตารู้แล้วโปร่งโล่งและเบา จงเพ่งเฝ้าเข้าใจตนย่อมพ้นภัย